เธอ ฮัลโหล
เออ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวให้ดู อ่า เธอเห็นไหมอ่ะคนตรงเนี้ย เห็นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวให้คุยกันนะ
เอ้า
เออคุยสิ
อ่ะว่ามาน้องว่ามา หน้าแดง เออได้ยินอยู่พูดมาเลย เสียงสองเสียงสอง
เธอเข้าไปคุยตรงนี้ไหมเธอเข้าไปคุยตรงกล้องเลยให้กันเออตรงเนี้ยอยากให้แฟนคลับดูส่วนเธอตรงนี้
อ่าได้
เออ
ว่ามาฮะ
ยังไงบอย พรุ่งนี้ทำอะไร
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีคือการไม่มีเซอร์ไพรส์ อ๋ออ๋ออยากให้เล่าไม่คือจริงๆอ่ะเหมือนว่าเขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์ว่าจะมาหาผมตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยแล้วแล้วคือ เราเราก็ไม่ได้คิดไงว่าจะมาไม่มาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมอยากรู้ตารางเรียนเอ้ยไม่ใช่ตารางทำงานเทอมเอ้ยเดือนหน้าคือเดือนนี้เออจากพี่จากจากพี่อ่านไม่ขอกันตลอดเพราะว่าเราอยากหาวันเข้าไปเรียน
อืม เออ
เอออยากหาวันเข้าไปเรียนแล้วแบบ ทีนี้เขาก็ส่งตารางมาแล้ววันที่หนึ่งอ่ะเขียนว่า หยิ่นวอร์บอลไปงานมีต แล้วแล้วคือแล้วคือผมยังไม่กดเข้าไปอ่านแต่ทีเนี้ยแบบมันเห็นตอนมันมันเด้งขึ้นมาเออแล้วทีนี้เขาก็
เลิศ
unsend ข้อความไปแล้วก็ลบเหลือแค่หยิ่นบอล ผมก็เลยแบบว่า แซวเล่นๆน่ะแอะเห็นนะ เออเขาเลยบอกว่าโอ้ทำเป็นไม่เห็นก็ได้มั้งจะได้แบบอะไรอย่างงี้ต่อเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการที่พี่วอไม่มานะครับ
ฮะ อาจะไหนพี่วอ
อ่ามีอะไรจะพูดพูดกับ
ครับ
พี่ๆที่นั่งเลยครับ
อ่าสวัสดีครับ ไม่เคยมาแบบคอหน้าจอใหญ่ๆอะ อันนี้ขึ้นจอใหญ่เหรอ
มาก มีสี่ห้าจอด้วย
สดไป เอ็ม บี เค อ่ะ
อืม
สนุกไหมครับ
สนุก
ได้ได้ลองดูยัง
อะไรนะ
ได้ลองเพลงยัง
อวยพรอวยพรหน่อย อวยพร
รอบนี้ประมาณรอบที่ห้า ก็ ก็ขอให้ เอ่อเหมือนเดิมนะครับมีความสุขแล้วก็เอ่อ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆนะครับ แบบคิดอะไรก็ขอให้มัน ลุล่วงไปได้ด้วยดีทั้งเรื่องต่างๆที่ฝันเอาไว้ครับอยากให้ ทำให้สำเร็จโดยเร็วจะได้ จะได้มีความสุขนะครับแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตนะครับสนุกกับการทำงานด้วยกัน เดี๋ยวอยู่ด้วยกันไป เรื่อยๆ
อืม อ่ะสุดท้ายบอกอะไรแฟนๆหน่อย
อ่า อย่าลืมมีความสุขด้วย
อืม
ขอให้มีความสุขไปเรื่อยๆ
มองกล้องก่อน โฟกัสกล้อง
ไอ้ถามจริงๆนะ เพิ่งตื่นมาเนี่ย
ตื่นนานแล้ว เช้า โมงเช้า
อ่าโอเคโอเค โอเคครับ
ล้ำลาล้ำลาล้ำลาสิบ๊ายบาย
ไว้ไว้เจอกันจ้า
อ๋อ
เย็นนี้แหละ
<laughs> กินอะไรดี โดเรมอน โดเรมอนนะโดเรมอนนะ โดเรมอน เออตามนั้นนะ <laughs> รู้เรื่อง โอเคครับ บ๊ายบายพี่ๆเขาหน่อย
บ๊ายบาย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 แฟนๆก่อน
บ๊ายบายพี่ๆแฟนๆครับ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า